ช่วงอร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตราเอ็มเมอรัล
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูอร่อยๆและมีประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าเฟตตูชินี่ผัดฉ่าหน้าปลาแซลมอนย่างค่ะ ขั้นตอนแรก วางปลาแซลมอนลงบนเขียง โรยเกลือป่น ทาให้ทั่วชิ้นปลา ตามด้วยพริกไทยป่น ทาให้ทั่วชิ้นปลา เตรียมไว้ จากนั้นเทน้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีตรา Emerald Stir Frying Blend สูตรสำหรับผัด ฉลากสีม่วง ลงบนชิ้นปลา นำมาย่างในกระทะจนสุกทั่วดี เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีตรา Emerald Stir Frying Blend สูตรสำหรับผัด ฉลากสีม่วงลงในกระทะ ใส่กระเทียม พริกขี้หนู ผัดจนมีกลิ่นหอม เติมเส้นเฟตตูชินี่ ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และพริกไทยป่น ผัดผสมให้เข้ากัน ใส่พริกไทยสด กระชาย พริกชี้ฟ้า และใบโหระพา ผัดจนสุกทั่วดี ตักเฟตตูชินี่ผัดฉ่าใส่ลงในภาชนะสำหรับเสิร์ฟ วางปลาแซลมอนย่าง ตกแต่งด้วยหนังปลาทอด และใบกระเพราทอดกรอบ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เฟตตูชินี่ผัดฉ่าหน้าปลาแซลมอนย่าง ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงคุณมีน้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีตรา Emerald Stir Frying Blend สูตรสำหรับผัดฉลากสีม่วง เท่านี้คุณก็จะสามารถทำเมนูอร่อยๆและมีประโยชน์แบบนี้ได้อย่างง่ายดายค่ะ วันนี้ช่วงอร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรา Emerald ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ